สวัสดีค่ะคุณกิติ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซุปเปอร์ชิปภูเก็ตแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์การค้าที่มีแรงงานพม่ามากที่สุด วันนี้เราจะเข้าไปดูการทำงานของแรงงานพม่าข้างในกันค่ะ ซึ่งการถ่ายทำครั้งนี้ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแต่อย่างใด ตอนนี้ดิฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานของยามและกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ ขนลุกเลยค่ะ
နေတာချိန်တွေကြာလာလေတွေ့တာတာတွေပိုလာလေ
นี่กี่ปีแล้วคะ ทำมากี่ปีแล้ว สี่ปี
อ๋อมาจากพม่าโดยตรงเลยใช่ไหมครับเมื่อก่อนอยู่รัฐไหนครับ อยู่เมืองอะไรครับ
เมือง
ย่างกุ้งอ่า
Myanmar
อ่า
ยางกุ้ง มันก็อะไรวะ
นึกไม่ออกเลย
เออ
อืมรายได้ที่นี่วันละเท่าไหร่ครับ รายได้
ได้รายได้ ได้เงิน ตังวันละเท่าไหร่
อ่า วันละเท่าไหร่นะครับ
สิบห้า ร้อยร้อยห้า
อ๋อร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ทำนานนี่เลิกตอนไหนครับเลิกนานนะครับ
เริ่มเริ่มงานกี่โมง
เริ่มนานเข้านานนะครับ
ตอนเช้ามากี่โมง มานี่ สี่โมง
โอ
แล้วก็กลับกลับ
้ กลับบ้านกลับบ้าน
กลับกลับบ้าน
อ๋อครับ
แล้วทำงานที่นี่ตั้งแบบ ตั้งแต่มาจากพม่ามาทำงานที่นี่เลย
มา
เรานี่ดูเลยละ
มามาทำงานที่นี่กี่เดือนแล้ว
ที่นี่มันนี่
เก้าปีกับเก้าปีเก้าปี
เก้าปี
โอ้
ก็แบบทำงานที่นี่ตลอดเลย
อะไร อำอำเนียวแล้วแหละ
ใช่
ได้ได้ค่าจ้างวันเท่าไหร่
ได้ค่าจ้างวันเท่าไหร่
ไปข้างเรียนเลย
วัน
อันนี้อันนี้เป็นอะไร
เงิน ได้ตังค์
วันเดียวหน่วย ไปดูกันสันติภาพเรียบอย่าง ยาก
แล้วไปไปตา
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
แล้วต้องทำงานตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ทำไมทำไมได้แค่นี้เลยแล้ว
เขาเขาที่สี่ก็
ตีสี่ตอนเย็น
ที่สี่ตลอด
เขาติดฟิล์ม
แล้วก็เลิกงาน
เข้าตีสี่กลางอ๋อตีสี่หัวรุ่ง
พัชรีกับพัช
อ๋อ
ถ่ายถ่ายถ่าย แล้วก็เลิกงานตอนเย็นกี่โมงคะ
กลับบ้าน
อ่าอ่า
ใช่แล้วครับ
สร้างกับ
สี่ค่ะ
อ๋อ คือมาอยู่นี่เก้าปีแล้วคือมาจากประเทศพม่าเลยใช่ไหมครับ อ๋อแล้วมีบัตรอะไรแบบนี้ไหม อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วพักที่ไหนอะคะ อยู่แถวไหน
อะไรครับ
บ้านบ้าน
บ้าง
บาง
อยู่อีกเอ เอ่อหัว Mua
วันไหน
mua ta ya hana wan nu da
อ๋อ
paya si paya ก็
ปะชิ
พยายาม
ครับผม
နေတာချိန်တွေကြာလာလေတွေ့တာတာတွေပိုလာလေရင်မတူပေါ်တူမာလေနီနာကမင်းလေးမြင်အောင်ဖွင့်ပြောဖို့လေနီးစပ်ခဲ့ပါရစေခံစား မှု
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทำงานที่นี่พุ่งมาไม่ใช่ค่ะใช่ไหมอันนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านก็ได้ไม่ใช่ที่ชั่วโมงเลย
อ๋อ แค่รับผิดชอบกองนี้ให้เสร็จ
อ๋อ
ค่ะ
วันหนึ่งทำกี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงเหรออืมข้าวเจียวหมูค่ะแล้วก็ข้าวหมูก็กลับสามสามหมูก็กลับหมูก็กลับแค่นี้แหละค่ะ
อ๋อรายได้วันละเท่าไหร่ครับ
มาแล้วเหรอคะเอ่อได้ได้สองร้อยได้ก็ได้แล้วก็สามร้อยก็ได้แล้วก็ร้อยห้าสิบร้อยแค่นี้แหละ
อืม
อืม แล้วทำทำมานานยังอะคะกี่ปีแล้ว
อืม
เหรอไม่ใช่กี่ปีที่ค่ะไม่เกี่ยวทำทำภายในเลยค่ะทำภายในที่นี่งานพม่าแล้วก็ลูกออกมาก็ทำงานไม่ไหวเลยใช่ไหมไม่ไหวก็มาทำที่นี่สองเดือนค่ะ
อ๋อเพิ่งมา
อ๋อ
ค่ะ
เอ่อมาจากอ่าประเทศพม่าโดยตรงเลย
ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่รัฐไหนครับ
เมือง
ไม่เกี่ยวขายของอยู่ค่ะอยู่พม่า
อ๋อ
พม่าขายของอยู่แล้วก็ที่นี่ใช่ไหมลูกออกแล้วก็นานๆเริ่มนานๆไม่ไหวเลยค่ะแล้วก็มาทำที่นี่แหละ
งานสบาย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอเคครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
อยากเข้ากล้อง
อ่ามาอยู่ที่นี่นานแล้วยังครับ
มา
နေတာ ချိန်တွေ
ไม่นาน
กี่
ကြာ လာ
อ๋อ
กี่เดือนแล้ว
လေ
กี่เดือนแล้วครับ
တွေ့ တာတာတွေပိုလာလေ
แปดเดือนกว่า
ရင် မတူ
แปดเดือนกว่า
แปดเดือน
ပေါ်
นี่คือมาจากประเทศเลยใช่ไหมหรือว่า
เพิ่งมา
เพิ่งมา
แบบมาแล้วก็มาทำที่นี่เลย
ไม่ไม่มาให้ใหญ่ที่ให้ใหญ่
อ๋อมาจากที่หาดใหญ่แล้วมีใบแรงงานไหมครับ
มาจาก ครับ
ใบแรงงาน
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีผลอะไร
ไม่มีผลอะไรครับ
เอาไปเปลี่ยน
ไม่เรือผมไม่เข้าใจ
อ๋อไม่ครับครับ
แล้วอะไรดี
ได้ค่าจ้างวันละเท่าไหร่ครับ
ครับ
ค่าจ้างเงินเงิน
เรียน
อ่า
วัน
มันนี่
เท่าไหร่
อันนี้นิดเดียวหน่อยก็ได้หมื่น
เดือนหนึ่ง
ราย หมื่นหนึ่งเดือนหนึ่ง
ครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็นวันนี้วันละเท่าไหร่ครับ
วันละคนไม่ดูครับผม
อ๋อแล้วเข้าเข้านานนี่ตีอะไรออกตีอะไรอะ
เริ่มทำงานกี่โมง
เริ่มทำนานนะครับ
เลย
มาตอนเช้ากี่โมง
มา มาตอนเช้านี้ตีตีสิบ
ตีหก
ไม่สิบ
ตีสิบ
ตีสิบเนี่ยออก
หัวค่ำ
อันนี้
อ๋อ
ออกจากรูมครับ
ตอนกลางคืน อ๋อ เป็นกะ
ครับ
နေတာချိန်တွေကြာလာလေတွေ့တာတာတွေပိုလာလေရင်မတူပေါ်တူမလေနီနာကမင်းလေးမြင်အောင်ဖွင့်ပြောဖို့လေနီးစပ်ခဲ့ပါရစေခံစားမှုတွေနေတာချိန်တွေကြာလေရင်ခုန်တဲ့မြန်လေအကျဉ်းအချစ်တွေဖြစ်ပေါ်နေတီးရဲ့နဲ့မင်းလေးဟန်ဆောင်နေအများလေး
นะครับ ตอนนี้สองคนนี้กำลังจะเต้นกำลังสไตล์นะครับ
บ๊วยมะนาวโซดาซุปเปอร์ซิกนะครับ ใส่บ๊วยให้สามลูก
เปรี้ยวไหมครับ
มะนาว มะนาวอีกลูกหนึ่งนะครับ
เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยว
ซุปเปอร์ เขาเรียกว่าซุปเปอร์บ๊วยมะนาวโซดา โคตรเลยครับ
လမ်းလို့လာခဲ့လေ။